สรุปเจ้าแม่รู้ไหมเนี่ย
พลังมันก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะเว้ย พวกแกเล่นไม่ให้เบาะแสอะไรมาเลยอะ
เจ้าแม่ไหนบอกเอาอยู่ไง
นั่นดิ สรุปเจ้าแม่รู้ไหมเนี่ย
พลังมันก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะเว้ย พวกแกเล่นไม่ให้เบาะแสอะไรมาเลยอะ จะให้ฉันทำยังไงอะ
เจ้าแม่รู้จัก Lord of the Rings ปะ ที่โฟโดใส่แหวนแล้วสลอนสัมผัสได้ว่าแหวนอยู่ที่ไหนอะ
ฮะ รออะไรอะ
เอางี้ ถ้าเจ้าแม่สัมผัสของรักของจูเนียร์ เจ้าแม่จะรู้ไหมว่าจูเนียร์อยู่ที่ไหน
น่าสนใจนะ แต่ยังไม่เคยลองอะ ลองดูก็ได้ แล้วอะไรที่เป็นของรักของจูเนียร์
เฮ้ยผมมีไอ้เนี่ย ผมเห็นจูเนียร์เขาพกติดตัวไว้ตลอดเลยอะไม่รู้ว่าใช้ได้เปล่า
ฝากดูตุ๊กตานางรำอันนี้ด้วยนะ ถ้ามีอะไรแปลกไปอะรีบปลุกเจ้าของร่างนี้ให้ตื่นให้ได้
ครับ
จูเนียร์ถูกพวกมันจับตัวไป เหมือนมันกำลังจะทำพิธีอะไรสักอย่างอะ โรงแรม โมเตล โฮเทล รีสอร์ท
ฮะ เฮ้ย
ป้าหน่อย ป้าหน่อย
ป้าป้าตื่น ป้าตื่นสิป้า เฮ้ยป้า
เจ๊ เจ๊ จูเนียร์อยู่ไหนอะเจ๊ เจ๊
อย่าเพิ่งถามแก ให้แกหายใจแป๊บนึง เดี๋ยวกูดูแลป้าหน่อยเอง พวกมึงไปตามหาจูเนียร์เหอะ ที่เจ้าแม่ใบ้เมื่อกี้
สรุปมันโรงแรม hotel โมเตลหรือรีสอร์ทวะ
โรงแรม โมเทลเทลรีสอร์ทเหรอ ป้าว่ามันคุ้นๆนะ ใช่โรงแรมโมเตลโฮเทลรีสอร์ทหรือเปล่า ทำไมเหรอ จะไปทำอะไรกันที่นั่น
แล้ว นี่ทำไมเจ้าแม่พูดเหมือนป้าหน่อยเลยอะ
ฉันมาแล้ว เอาไง ไปเลยไหมไปช่วยจูเนียร์กัน
เฮ้ย เฮ้ย สรุปใครเป็นใครวะเนี่ย
ก็ตอนที่ตุ๊กตาแตกอะยายป้านี่ก็จิตแข็งเกินจิตวิญญาณฉันขึ้นมา ฉันเข้าสิงใครไม่ได้เลย แต่ว่าเข้าร่างครูสมรได้เฉย ไปกันเลยปะ
นี่ จะไปช่วยจูเนียร์กันใช่ไหม ไปงั้นไปกัน เดี๋ยวป้าขับรถให้เอง
ไปดิ ไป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 
เดี๋ยวนะ แกใช่ไหม ผีที่ชอบสิงฉัน